ประชาชนแห่คิดถึงลุงตู่ฮะเนี่ยลุงตู่เป็นองคมนตรี นะ แกก็ไปงานนั้นไปงานนี้ไปเปิดงานนี่แกไปเปิดงานมะขาม นะแกไปชิมมะขามหวาน มะขามแช่อิ่มมะขามดองเนี่ยนะครับ โอ้โห นะปรากฏประชาชนคอมเมนต์เลยเนี่ยเราเปิดดูข่าวพระราชสำนักทุกวันเลยเพราะจะได้ดูลุงตู่จะได้เห็นลุงตู่ทุกวัน คิดถึงลุงตู่มากๆนี่แหละครับ นะ โอ้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยลุงตู่ก็ท่านต้องเรียกว่าท่านก็เป็นองคมนตรี ท่านก็จะเขาเรียกว่าเสด็จงานแทนพระองค์ นะครับก็จะไปเปิดงานนั้นงานนี้นะแทนพระองค์ ก็จะลงข่าวพระราชสำนัก ก็พอให้คนได้คิดถึง นะ นะครับ ท่านลุงตู่นี่ก็จะเขาเรียกว่า เป็นตัวแทนพระองค์นะ คนก็เลยคิดถึง นี่เห็นไหมน่ารักเนี่ยลุงตู่นี่น่ารัก นะครับ ไปงานไหนงานไหนก็โอ้โห นะ มีแต่คนคิดถึงมีแต่คนคอมเมนต์หาเรียกหา คือตอนนี้ก็คือเรียกว่าเศรษฐกิจเงียบเศรษฐกิจแย่นะตอนนี้ เงียบกันไปหมดนะ ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ไม่เลือกลุงตู่เองนะช่วยไม่ได้นะถ้าเลือกลุงตู่ป่านนี้ลุงตู่ก็มาทำนะคนละครึ่งใช่ไหมดีกว่าเงินหมื่นเยอะแยะเลยเงินหมื่นนี่มันไม่เข้าท่าเท่าไหร่ นะครับแจกไปแล้วเป็นไงล่ะฮะเงินหมื่น เนี่ยเมื่อวานก่อนเนี่ยแจกเงินคนแก่ไปแล้ว10,000อ่ะเป็นไง ไม่ได้มีกระตุ้นอะไรเลย คนแก่ส่วนมากเอาเงินไปให้ใครครับให้ลูกให้หลาน นะ ลูกหลานก็มาขอเงินขอเงินแน่ยายขอเงินแน่ ขอเงินแน่เอาไปทำอะไรครับ เอาไปเล่นหวยเอาไปใช้หนี้ นะเอาไปเที่ยวเอาไปกินนะขอเงินแน่เอาไปเที่ยวยายเอาไปเที่ยวขอเงินแน่เอาไปเติมน้ำมันแน่ <laughs> ใช่ไหม ไม่เหมือนคนละครึ่ง คนละครึ่งนี้เข้าร้านค้าโดยตรง นะเงินไม่ไปไหนเลยเข้าร้านค้าโดยตรงถ้าอยากจะใช้จ่ายก็ต้องมาใช้จ่ายที่ร้านค้า ไม่เหมือนเงินคนแก่ไอ้เงินหมื่นของอุ้งอิง ยายขอเงินแน่เอาไปซื้อหวยขอเงินแน่ <laughs> ยายขอเงินแน่ไปซื้อเหล้ากินจากบาทแน่นะ เนี่ยเห็นไหม นะครับไม่ก็คนแก่นั่นแหละ โอ้ยได้เงินหมื่นแล้วเว้ยไปซื้อหวยกันเว้ยได้เงินหมื่นแล้วเว้ยเอาไปใส่หนีจากบาทก็น่าเนี่ย เอาไปใช้หนี้นอกระบบจักบาทก็น่าไปกู้เขามานี่โอ้ย เงินก็ไปไหนล่ะครับก็ไปเจ้าหนี้เนาะ ไม่ได้มี การพายุหมุนอะไรทั้งนั้นนะ คนก็เลยคิดถึงลุงตู่คิดถึงลุงตู่เมื่อสายไปซะแล้ว สมัยหน้าก็จำไว้นะเลือกลุงตู่กันเยอะนะถ้าลุงตู่ลงสมัครนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็โอ้โห ทักษิณนี่มาแรงมากนะ คนมาแห่ฟังทักษิณโม้กันใหญ่เดี๋ยวโอ้ยโม้เก่งเหลือเกินนะ จะปิดนั่นจะปิดนี่จะปิดน้ำตัดไฟโอ้ยโม้ไปทั่วทีบทั่วแดน นะครับ นะก็เอาไม้หายคิดถึงนะลุงตู่นะครับแม่ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ